ความภาคภูมิแห่งพากเพียรเกษียณเกษม ชีพปรีเปรมประสิทธิสารงานศึกษา อุทิศตนเติมเต็มสิทธิ์ จิตศรัทธา สมเป็นข้าราชการครูผู้ทรงคุณ หลายสิบปีที่ปลูกปั้นบรรดาศิษย์ ทอชีวิตละเอียดละออรุ่นต่อรุ่น หลอมภูมิรู้คู่ภูมิธรรมคอยค้ำจุน สร้างต้นทุนให้ศิษย์งามหอมความดี คุรุปูชนีศรีสามเสน ล้วนจัดเจนงานครูชูศักดิ์ศรี กสินานุสรณ์กลอนวาที แทนไมตรีแห่งศรัทธาบูชาครู
สวัสดีครับผมสหชัยสาสวนผู้อำนวยการโรงเรียนสามเสนวิไลสามเสนวิไลเป็นโรงเรียนสุดท้ายในการรับราชการของผม
สวัสดีครับ ผมนายสุภชัยทิติพัฒน์รองผู้อำนวยการกลุ่มบริหารบุคคลการเงินและสินทรัพย์ ผมได้มาปฏิบัติหน้าที่ราชการที่โรงเรียนแห่งนี้เป็นเวลาสองปี
ค่ะ ครูปราณีสุวรรณทัศน์ค่ะ สอนวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นม หก อยู่สำเสนมา สามสิบ กว่าปีแล้วค่ะ
ค่ะดิฉันชื่อวาสนาคูฮเวโรจนปกรณ์ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ รับราชการมาทั้งหมด สามสิบเจ็ด ปี หก เดือน โดยอยู่ที่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยเป็นเวลา ยี่สิบหก ปี
ครูวันวิภาสุทธเกียรติ ปัจจุบันรับราชการมา สามสิบเจ็ด ปีในสามเสนวิทยาลัย
ครูชื่อนายสมหมายลือชัย สอนวิชางานช่าง
ผมนายพงษ์นรินทร์เนาประดิษฐ์ทำงานในตำแหน่งนักการภารโรง
มีความตั้งมั่นและตั้งใจในปณิธานอันแน่วแน่ที่จะส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนและเยาวชนคนไทยให้เป็นคนดีของสังคมให้เขาเป็นคนมีความรู้และมีคุณธรรมควบคู่กันไป
เมื่อมาถึงที่นี่ผมมีปณิธานการทำงานว่าจะตั้งใจทำงานให้เต็มที่จะทำงานที่ได้รับมอบหมายให้สำเร็จลุล่วงด้วยดีผมถือเรื่องการทำงานที่ใช้หลัก ห้า ดี คือ หนึ่ง คิดดี สอง พูดดี สาม ทำดี สี่ คบคนดี และ ห้า อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดี
ตลอดระยะเวลา สี่สิบ ปี มีความสุขตลอด เพราะว่าเราถือว่าอาชีพของเราเป็นอาชีพที่ได้ทำความดี ได้สร้างกุศลตลอดระยะเวลาที่ยาวนาน
คติในการสอนหรือปณิธานในการสอนก็คือเต็มเนื้อหาเต็มเวลาและเต็มใจเต็มเนื้อหาก็คือสอนครบทุกเรื่องเต็มเวลาก็คือสอนครบตามเวลาที่โรงเรียนกำหนดเต็มใจเต็มใจในที่นี้ก็คือเวลานักเรียนมีปัญหาอะไรสามารถซักถามได้ตลอดเวลา
ตั้งแต่ที่บรรจุเข้ามาอยู่ในสามเสนวิทยาลัยนั้นได้ตั้งปณิธานในการจัดการเรียนการสอนไว้ว่าทำอย่างไรก็ได้ขอให้นักเรียนเป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้และเรียนรู้ให้เต็มศักยภาพของผู้เรียน
คติในการสอนก็คืออะไรก็ได้ขอให้เด็กมีความสนุกสนุกไว้ก่อนแล้วก็ส่วนจะเอาไปใช้ประโยชน์นั้นก็ให้เด็กพิจารณาเอาเองเพราะว่าเด็กเราเนี่ยพวกนี้เขาเรียนสนุกไว้เท่านั้นเอง
คติในการทำงานเราต้องทำทุกอย่างที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุดให้สำเร็จลุล่วงตามที่ได้รับคำสั่งได้รับความมอบหมายความไว้วางใจ
สำหรับช่วงชีวิตหลังเกษียณนั้นก็คงจะหันกลับมารับใช้สังคมในรูปแบบของจิตอาสาช่วยเหลือสังคมเท่าที่จะช่วยได้ตามความสามารถของตนเอง
ชีวิตหลังเกษียณเหรอ ก็คงจะกลับไปดูแลครอบครัว แล้วก็คนที่เรารักนะคะ
หลังเกษียณมีการวางแผนยังไง ครั้งแรกก็คือก่อนที่จะมีโควิดระบาด ก็มีความคิดว่าอยากจะไปเที่ยวในสถานที่ต่างๆที่ตัวเองไม่เคยไป ก่อนที่จะสุขภาพไม่ดี แล้วเรื่องที่สองก็คือสำคัญมากๆก็คือต้องการไปดูแลคุณแม่ซึ่งมีอายุตั้ง เก้าสิบ ปีแล้วค่ะ
วางแผนไว้ว่าในหลังจากเกษียณแล้วขอทำอะไรได้ตามใจตัวเองแต่ในขณะเดียวกันก็พร้อมที่จะทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม
ก็ใช้ชีวิตอิสระอยากทำอะไรก็ทำก็มีโครงการว่าจะไปปลูกไปทำสวนมันมีที่มีทางอยู่พ่อให้ไว้ที่นครนายกหนีมาทั้งชีวิตหนีไม่พ้นต้องกลับไปทำ
หลังเกษียณ หลังเกษียณนี่ก็จะกลับไปอยู่ที่บ้านเพื่อดำรงชีพในการทำงานต่างๆเล็กๆน้อยๆเพื่อไม่ให้ว่างจากการที่เราเคยทำมาพอ ให้มีร่างกายได้แข็งแรง
ผมต้องขอขอบคุณชาวสามเสนวิไลและทุกโรงเรียนที่ให้ความร่วมมือสนับสนุนให้ผมได้ทำงานสำเร็จดังประสงค์ทุกโรงเรียนในชีวิตราชการสิ่งที่จะฝากไว้สำหรับคนเป็นข้าราชการก็คือให้ทำงานรับใช้แผ่นดินด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ในโอกาสสุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณผู้บริหารคณะคุณครูบุคลากรทุกคนที่ให้ความร่วมมือในการทำงานร่วมคิดร่วมทำร่วมแก้ปัญหาจนถึงวันสุดท้ายของการปฏิบัติราชการที่โรงเรียนสามเสนวิทยาลัยขอบคุณครับ
สิ่งที่อยากฝากให้กับน้องๆสามเสนวิทยาลัยทุกคนก็อยากจะฝากว่าในเมื่อเรามาอยู่โรงเรียนใหญ่ซึ่งเป็นโรงเรียนที่อยู่ในลำดับหนึ่งในสิบงานมันก็ต้องหนักดังนั้นเนี่ยอยากให้พวกเราเนี่ยตั้งใจทำงานแล้วสิ่งที่สำคัญก็คืองานมันจะหนักแค่ไหนแต่ถ้าเราช่วยเหลือซึ่งกันและกันงานที่หนักก็จะเบาลงแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับการทำงานขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
จริงๆแล้วครูและนักเรียนโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยมีศักยภาพสูงกันอยู่แล้วแต่ที่ตัวเองชอบมากที่สุดก็คือปรัชญาของโรงเรียนที่พูดว่าศรัทธาสาธุปฏิทิตาศรัทธาตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จและอีกเรื่องหนึ่งก็คือคำขวัญของโรงเรียนที่พูดว่าลูกสามเสนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีน้ำใจถ้าครูและนักเรียนทำตามคำขวัญหรือปรัชญาของโรงเรียนเชื่อมั่นว่าโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยจะก้าวหน้าและยั่งยืนตลอดไปค่ะ
สามเสนวิทยาลัยนั้นเป็นบ้าน เป็นบ้านที่ทุกคนเข้ามาอยู่ร่วมกัน ดังนั้นอยากให้ทุกคนคิดดี ทำดี แล้วก็ทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม ตั้งใจทำในสิ่งที่ควรจะทำอย่างเต็มที่ วันนั้นสามเสนวิทยาลัยจะก้าวไกลอย่างแน่นอน
ครูและนักเรียนสามเสนเนี่ยครูจะไม่ฝากเพราะว่าเขารู้เขารู้หน้าที่ของเขาอยู่เขารู้ว่าเขาต้องทำอะไรเพราะฉะนั้นการที่เราจะฝากเขาไว้เนี่ยเขาทราบแล้วเขารู้แล้วบางทีเขาก็อาจจะบอกว่าเพิ่มภาระให้เขาเพราะทุกวันนี้เขาต้องปรับตัวตามสภาพสังคมอยู่แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้ครูรุ่นใหม่ๆกับลูกศิษย์รุ่นนี้จงสู้ชีวิตอย่างมีความสุข
คือสามเสนนี่มีชื่อเสียงมานานให้ทุกคนรักสามเสนให้มากให้ทุกคนรักษาศักดิ์ศรีของสามเสนไว้ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ขอบคุณครับ
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจไม่ได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี
การตั้งใจ
ยังพายสุดแรงที่มี
ไม่ใช่เลยใช่ไหม
ฮะ
ไม่ใช่เลยนะ
ครับโอ้โหแสบตาเลย
ศรัทธาสาธุปฏิทิ
เออ no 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 no
มองกล้องนะเอาเอาใหม่
คติ ของโรงเรียนสามเสนวิทยาลัย ที่ว่า
ศรัทธาสาธุปฏิทิตา
พูดดีโทษทำไม
หนีมาทั้งชีวิต หนีไม่พ้น
เอาใหม่เอามาพูดใหม่ไหม ศรัทธาที่เชื่อมั่นแล้ว เอามาเอาใหม่ ศรัทธาที่ตั้งมั่นแล้วยังประโยชน์ให้สำเร็จ ศรัทธาตั้งมั่นแล้ว ยังประโยชน์ให้สำเร็จ เปลี่ยนเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนคือได้เวลาพักผ่อน
อยากทำอะไรก็ทำ
สารพัดอย่าง
ไหนขอชมสักนิดได้ไหมเนี่ย
ได้ไหม
วางแผนหลังเกษียณเออเรื่องแผนหลังเกษียณ
ผมไม่บอกใคร